ชาดกชาติที่สาม นันทิวสารชาดกโคเจ้าปัญญา ทำนิทานสอนให้รู้ว่า คำพูดคำจาทำให้คนชั่วดีได้ พุทธสุภาษิตสอนให้รู้ว่าเป่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ศรเพชรศรีอุบลเป็นผู้ร้องผู้ลำจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ฟังอีกก้อนพี่น้องสารุปเรื่องที่สาบนี้แล้ว คือคนนั้นที่วิสาทให้คอยฟังเด้อเอาไว้ คนสิดีหรือใดเดี๋ยวใดใดก็ถือกมามผู้ฟังเอ้ยคำพูดจาทอนั้นสิดีให้เจ้าสัวสาม เรื่องนี้เกิดอยู่กามนี่แค้นใจคันธาละพุนแล้ว พึงกตาศีลา ประเทศอินเดียพุน ยังมีพามผู้เล่าเลี้ยงสิว่างามน้ำคองที่วิสัตสื่อกองสิโคเลี้ยงสง่างามเล่าให้กินข้าวน้ำทั้งหญ้าอ่อนดอกนมเนยเป็นอาหารของงัวคู่สุอันดอกแห้งกา คุยภาษากันได้สิไปมาหูเรื่องสิทนวิบากเลี้ยงสิทนสู่ดอกสู่อัน พอมามือดึงนั้นหัวเบาต่อพามเจ้าของสันแล้ว คันดักมีกันทองสิทรัพย์สินดอกมาเพิ่มมีโควินทกาเจ้าเศรษฐีเขาผู้ลือสาง โอ้โห ฮะโอโตผู้ขาโอ้ยมาท่าเสียงประลอง พนันกันถูกต้องจากพันหนึ่งกะหาปณะนี้แล้วให้โคนันที่วิสาทดอกแก่เกียนพันจะเป็นลอย งัวตัวเดียวเกียนห้อยเล่มลงพนัน เจ้าลากแก่ผู้ฟังเอ้ยนอ ทางเศรษฐีว่าบ่ได้สิลงท่าเสียงพนัน พอดมือแล้วนั้นนี่พันหนึ่งกะหาปณะสันแล้ว ได้โคนันที่วิสาทดอกเกเกียนพันเป็นลอย งัวตัวเดียวเกียดห้อยเล่ม ลองพนันเอ้ยโอ้ยนั่นลากแกผู้ฟังเอ้ย ทางเศรษฐีว่าบ่ได้สิลงท่าเสียงพนันสันแล้ว พอดมือแล้วนั้นนี่พันหนึ่งกะหาปณะสี่พันเด้อคือเงินไทยแต่สมัยข้าวกี่นัดเวลาตกนี้สิดำพันนั้นมาปอน โอ้ยนอพามก็คือหาถอนดีใจหายดอกไหลงัว ที่วิสัทมึงยามัวบักซาดสวยให้ขึงขังสันแล้วกูสิพาให้มึงดักนั่งอยู่กองเงินล้านมึงอย่าปิดงัวคานสิทำงาน โอ้ยให้พ่อแกให้มึงกินขี้หินแห่อย่าอย่ากินเท่เท่ขันงานแพ้ดอกไผ่เขา งัวบ่ฟังปากเบาเจ้าของคู่เสียวผีสันแล้ว บ่มีจิตมีใจดอกทอใจยงหน่อยบาแกเจียนเป็นลอยพลังใจ ก็เลยอ่อน โอ้ยนอ ลาแกเจียนไปบ่ได้หัวยืนให้กองน้ำตา ใจบ่แข็งแห้งบ่กล้าสิลาลอยถอยหลังสันแล้วงัวบ่มีพลังใจโดนลาเกียนบ่ไปจอย เจ้าของงัวน้ำตาย้อย เสียพนัน รอบบักใหญ่ผู้ฟังเอ้ย เมื่อบัดนี้พามเลี้ยงงัวได้ดังให้เสียไปแล้วตั้งสี่พัน โคปัญญามือนั้นมันคิดเครียดบ่มีหายแต่สิตุดอิตาพามดอกผู้เล่าถนอมเลี้ยงงัวเลยว่าจะต้านสิวันล้นดอกมือไม่สิขอแก้ไม่ให้พนันเทดอกเมื่อล้วนเจ้าของงัวกะแหงบุญกะแหงบุญสิแก้ไม่อีกที่สองการพนันก็เป็นลอง โอ้ยพอพันก็ใจให้ ขอเดิมพันเพิ่มสิเติมลงนั่นสองต่อ จากพันเดียวทอนั้นสิขอเพิ่มในทอกันทางเศรษฐีกะบออันบ่มีว่าสิถอยหนีสั้นแล้ว บัดบัดเทิงนาทีสิแก่เกียรตินอปิดลอยโคนันทีวิสัทน้อยได้ฟังพามดอกก่อยกาวซอยพอดื้อบักเท้าวิสัทน้อยเจ้าเหือแหง งัวได้ฟังเจ็บแจ้งมีแห้งหอดกระดอกจีสันแล้วมีพลังแห่งคิดดอกสัมภายสัตว์สร้างแก้วเกียรตินอปิดลอย ไปวอยวอย โอ้ยโอ้ยนั่นเสยมังผู้ฟังเอ่ย สมความหวังสู่พันใดผานั้นให้อย่างสบาย ทำนิทานเรื่องนี้สอนในคนหูไว้อันคำพูดนั่นเป็นผิดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องคำพูดผิดก็คือผิดให้คอยฟังดอกเอาไว้ละเพิ่นว่าว่าจาเล่นมันกลายเป็นจะเลือกใหญ่อันคำว่าน้อยน้อยมันเสียสร้างเจ้าหมื่นโตคำบาลีเพิ่นเว้าสอนไว้ว่าโมกะขอ กัญญานิยาสาธุดอกเป่งว่าจาเบาว่าจะงามนอสาเทกับมีผลประโยชน์ตอง ทั้งผู้ฟังทั้งผู้เว้าโอ้ย อ้อผลสิได้ แม่นทอกันผลสิได้ แม่นทอกัน เด้อคุณยาย โอ้ย โอ้ยนอน โอ้ย ละนาง
พุทธสุภาษิตสอนให้ฮู้ว่าเปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ